สดๆผลไม้เยอะ
อ่า แล้ว
ลองกองตอนนี้นะขายดี
ช่วยบอกท่านผู้ชมหน่อยนะครับว่า เทคนิคในการเป็นแม่ค้าขายผลไม้ตามฤดูกาลนี่มันต้องอะไรบ้างครับ
อ่าเทคนิคในการขายเนาะตอนนี้ก็คือเราต้อง
เราไปชิมสับปะรด ร้านเจ๊เล็กกันนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกับสารพัด Channel เช่นเคยนะครับวันนี้เราอยู่ที่ซอยคลองมะเดื่อสิบเจ็ดนะครับหน้าปากซอยเลยนะครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปชม เงาะโรงเรียนก่อนรับชมคลิปวิดีโอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสารพัด Channel ได้ทำคลิปวิดีโอใหม่ๆออกมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับครับท่านผู้ชมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันเลย ลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะครับ เจ๊สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม ขายผลไม้มานานหรือยังครับเจ๊
ขายมาได้หลายปีแล้วจ้ะ
หลายปีแล้วอยู่นี่ประจำเลย
จ้ะ อยู่นี่ประจำเลยจ้ะ
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับที่นี่
เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงจ้ะถึงประมาณสามทุ่มจ้ะ
เปิด เจ็ดโมงถึงสามทุ่มเลย
จ้ะ
อยู่ข้างถนนเนี่ยนะ
จ้ะ
เปิดทุกวันไหมครับ
เปิดทุกวันจ้ะ
เปิดทุกวันไม่มีวันหยุด
ไม่มีวันหยุดเลยจ้ะ
อืมแล้วไปรับผลไม้มาจากไหนครับ
อ๋อตรงนี้
มีเยอะแยะเลย
เรามีคนมาส่งให้จ้ะมีเจ้าของสวนมาส่งให้
อ๋อ มีเจ้าของสวนวิ่งมาส่งเองเลย
จ้ะเขาวิ่งไปแล้วเขาก็วิ่งมาส่งทุกวัน
อืมเราสั่งอะไรได้หมด
จ้ะได้หมดเลยจ้ะ
อือ กำไรเป็นยังไงครับ
ตอนนี้ก็กำไรช่วงนี้ก็น้อยๆหน่อยเพราะว่ามันก็มีโควิดมีอะไรเข้ามา
อืม
เนาะตอนนี้คนก็ลดน้อยลงจากที่เราขายได้วันละ
อ่า
วันเดียวแบบว่าหมด หมื่นสองหมื่นพวกนี้เราก็ขายได้อย่างนี้จ้ะแต่ตอนนี้เศรษฐกิจมันก็แย่ลงจากโควิดพวกนี้จ้ะ
เออ อืมครับผม ลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะครับ ฮัลโหลครับ
นี่แบบชิม
โอ้ยขอบคุณมาก
ขายสดๆผลไม้เยอะ
อ่า แล้ว
ลองกองตอนนี้นะขายดี
ช่วยบอกท่านผู้ชมหน่อยนะครับว่า เทคนิคในการเป็นแม่ค้าขายผลไม้ตามฤดูกาลนี่มันต้องอะไรบ้างครับ
เทคนิคในการขายเนาะตอนนี้ก็คือเราต้องมีความซื่อสัตย์กับลูกค้าอันดับหนึ่งคือผลไม้เราไม่ใช่ว่าเราจะเอาของเสียให้เขาอย่างนี้เราเจอเราก็ต้องแยกออกเนาะเพื่อที่ ลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำของเราเขาจะได้กลับมาซื้อเนาะเพื่อที่จะเราจะได้ขายของต่อไปเนาะตรงนี้
สุดยอดมากครับรถนี่จะมีทุกวันทั้งทั้งทั้งปีขายมีขายทั้งปี
ใช่จ้ะ ทั้งปีเลยจ้ะเพราะว่าจะมีแม่แม่แฟนเนาะเขาทำทำสวนอยู่เราก็
อืม อ๋อ
เอามา
ขายเองด้วยคือสับปะรดปลูกเองขายเอง
ขายเอง ใช่จ้ะ
สุดยอดมากครับอยู่ที่ไหนครับสับปะรดเนี่ย
สับปะรดอยู่สวนผึ้งจ้ะบ้านคา
อยู่สวนผึ้ง
เนาะอำเภอบ้านคา
นะครับอย่างเงาะเงาะนี่แหละครับเอามาจากไหน
เงาะนี้เรามาเอามาจากจันทร์จ้ะถ้าหมดจากจันทร์จากตราดพวกนี้เราจะลงใต้อ่ะมี
เอ่อครับผม
คนเขาไม่ติดต่อให้เราลงผลไม้
อืม
จะมีเหมือนญาติพี่น้องอยู่ทางใต้อยู่ทางจันทร์พวกนี้จ้ะ
ครับผม
เราก็จะได้ขายทุกวันเลย ตลอดสดๆใหม่ๆของผลไม้เราจ้ะ
อืม ครับท่านผู้ชมครับเราจะมาชิมเงาะโรงเรียน
หั่นแบบให้เขาดีกว่า
เจ๊เล็กนะครับ ว่ามันจะหวาน
หั่นแบบให้เบชันชิมอ่ะ
กรอบหรือไม่นะครับท่านผู้ชม
อะไรจ๊ะ
สับปะรดเหรอครับ
เต็มปากเลย
ไปดูกันครับท่านผู้ชมไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
อันนี้สับปะรดเราก็เป็นมาจากสวนผึ้งจ้ะ
จากสวนผึ้งเลย
จ้ะ มันจะมีเทคนิคในการดูว่ามันจะมีแบบว่า
อืม
เอ่อลูกนี้มันฉ่ำฉ่ำน้ำอย่างนี้จ้ะแล้วก็ถ้าส่วนมากถ้าเป็นฉ่ำน้ำเราต้องขายออกไปก่อน
อ่า อ่า
เพื่อที่จะไม่ให้แบบว่ามันเสียง่าย
เออถ้ามันฉ่ำน้ำ
ในการขาย ใช่จ้ะมันฉ่ำน้ำเราต้องมีการเทคนิคในการดีดดีดฟังเสียงของสับปะรด
เราจะรู้ได้ไงว่ามันฉ่ำหรือไม่ฉ่ำ ดิด ของสับปะรด
จ้ะ
ถ้ามันเสียงปักปักเมื่อกี้
กักกักแบบนี้ก็คือว่ามันฉ่ำน้ำ
ฟังนะครับท่านผู้ชม
แต่มันจะฉ่ำน้ำ
อ๋อปักปักอย่างนี้ฉ่ำน้ำ
ใช่จ้ะเราต้องขายให้ลูกค้าก่อนเพื่อที่ไม่ให้สับปะรดเราเสีย
เออแล้วแล้วอย่างที่ไม่ฉ่ำล่ะครับ
อย่างที่ไม่ฉ่ำมันจะดังโป๊กๆมันจะคล้ายๆกันนี่แหละจ้ะแต่เราต้องฟัง ฟังดูมันจะโป่งๆเหมือนเหมือนไม่มีน้ำอยู่ข้างใน
อืม อืมเดี๋ยวผมขอลองหน่อยครับ
จะดังโป๊กๆแต่ถ้าฉ่ำมันจะดังแบบนี้
เดี๋ยวไอ้นี่นะครับ เมื่อกี้ลูกนี้ใช่ไหมฉ่ำ
ใช่จ้ะ
อ๋อมันก็จะคล้ายๆกันแต่
คล้ายๆกัน
แต่เราก็ต้องฟังเสียงให้เป็นนะครับท่านผู้ชมครับสุดยอด
ใช่
ช่วยบอกท่านผู้ชมหน่อยนะครับว่าวิธีการดูแลเงาะที่หากบางทีบางวันเราขายไม่ทันอย่างเงี้ยมันมีวิธีดูแลรักษาเก็บยังไงครับ
แต่ตอนนี้เราถ้า ถ้าเงาะเราขายไม่หมดวันสองวันใช่ไหม
อ่าครับ
เงาะเรามันจะอยู่ได้ประมาณสามวันมันจะดำจ้ะแต่ส่วนมากร้านหนูขายหมดวันต่อวันเนาะ
สามวัน อืม อืมมันก็เลยไม่มีเทคนิคอะไรมากมาย
ใช่จ้ะแต่ส่วนมากเราจะเอาผ้าชุบน้ำแล้วก็มาปิดไว้เพื่อไม่ให้เงาะมันโดนลมโดนอะไรพวกนี้จ้ะ
อ่า อ๋อมาคุม เอ่อถ้าเงาะโดนลมแล้วมันจะเป็นอะไรครับเนี่ย
ก็มันจะดำบางทีเหมือนลูกพวกนี้มันก็ดำเราต้องมาเลขายให้มันบอกว่าราคามันถูกลงพวกนี้
อ๋อ อ๋อคือผิวมันไม่สวย
ใช่ผิวมันไม่สวยแต่ข้างในมันก็สวย
ข้างในมันก็กินได้เหมือนเดิมปกติเพียงแต่ว่า
ใช่จ้ะเหมือนเห็นไหมเปลือกดำๆอย่างเงี้ยเราแกะออกมาลูกมันก็สวย
โอ้โหครับท่านผู้ชมครับ แต่ว่าคือผิวมันดำนี่ลูกค้าจะไม่มองกัน
ใช่ลูกค้าเขาจะบอกว่ามันมันจะเน่าหรือว่ามันไม่สดอย่างเงี้ยเขากลัวมันอยู่หลายวัน
<laughs> เออกลัวอ๋อมัน มันจะเป็นอย่างนี้
ใช่จ้ะถ้ามันโดนลมมากๆเงาะเราอย่างเงี้ยมันจะดำเราก็ต้องมาใส่ถุงเพื่อที่จะลดราคาให้เขา
ใส่ถุง คือขายเลไปเลยเอาต้นทุนไปหรือขาดทุนแล้วแต่
ใช่จ้ะ ต้นทุนหรือว่า กำไรนิดๆหน่อยๆแล้วก็อย่างนี้ลดกันไปจ้ะ
เอ อ ครับผมสุดยอดมากครับท่านผู้ชมนี่ก็คือเทคนิคและวิธีในการดูแลเงาะนะครับอยู่ได้เต็มที่ก็สามวันสี่วันอยู่ได้ไม่เกินนี้เดี๋ยวมันก็
จ้ะ ผิวมันดำอย่างเงี้ย
ผิวมันดำไปเองอยู่แล้ว
ใช่จ้ะ
อืมครับผม เมื่อวานลงของเยอะ
วันของก็หมด จ้ะ
กองเต็มเลย
ของเต็มเลยจ้ะมีทั้งลองกองมีทั้งเอ่อเงาะแล้วก็สละมังคุด
อืม
สับปะรดอย่างเงี้ยจ้ะ
ครับ
เวลาเราลง
ครับ แล้ววันหนึ่งเนี่ยขายหมดวันละกี่เข่งครับเนี่ยเงาะเนี่ยครับ
เงาะก็ประมาณสามสิบเข่งได้
สามสิบเข่ง
จ้ะ ก็ประมาณ
ว้าว
ห้าร้อยกว่าโลอย่างเงี้ย
ห้าร้อยกว่าเกือบหกร้อยเนาะ
จ้ะ ใช่จ้ะ
แล้วก็มีผลไม้อย่างอื่นด้วย
อย่างอื่นด้วยมีมังคุดอย่างนี้ก็ขายดีเลย
ก็รวมๆแล้วเนี่ย รวมผลไม้สี่อย่างห้าอย่างเนี่ยร่วมตันวันวันหนึ่ง
ใช่จ้ะ
ขายวันหนึ่งนะ
จ้ะ
สุดยอดมากครับ
สวัสดีค่ะอันนี้ก็จะเป็นร้านของเจ๊เล็กเนาะผลไม้ตามฤดูกาลของเราเนาะร้านเราเปิดเจ็ดโมงถึงค่ะเออถึงสามทุ่มเนาะจันทร์ถึงอาทิตย์เลยจ้ะมาได้เลยเนาะคลองมะเดื่อซอยสิบเจ็ดนะจ๊ะ
อยู่ ครับเข้ามาประมาณห้าร้อยเมตรร้าน
จ้ะ
อยู่ซ้ายมือเลยนะครับท่านผู้ชมมีผลไม้ตามฤดูกาล
จ้ะตามฤดูกาลทุกวันเลยจ้ะมาใหม่ๆสดๆทุกวันเนาะร้านเรา
ครับ ครับ ครับมีเบอร์โทรไหมครับ
มีเบอร์โทรติดต่อนะจ๊ะ
อ่า
ก็คือ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สี่ สอง สอง หก สาม เก้า เนาะใครที่สนใจสั่งสินค้าก็โทรเข้ามาได้เลย มีทั้ง ส่งและปลีกเลยจ้ะ
ว้าวมีทั้งขายปลีกและขายส่งนะครับท่านผู้ชมสุดยอดมากนะครับท่านผู้ชมที่รับชมคลิปวิดีโออยู่ละแวกนี้นะครับก็แวะมาอุดหนุนเจ๊เล็ก
ส่งเข้ามาเลย ค่ะ จ้า
ได้เลยนะครับผลไม้ตามฤดูกาล นะครับขอบคุณครับเจ๊
ขอบคุณจ้า
ครับ คลิปนี้ถือว่าเป็นความรู้ให้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่นะครับได้ไม่มากก็น้อยนะครับมีทั้งวิธีการฟังเสียงสับปะรดแล้วก็มีทั้งวิธีในการขายเทคนิคการขายนะครับแล้วก็ดูแลรักษาเงาะไม่ให้ผิวดำนั่นเองนะครับท่านผู้ชมสุดยอดมาก เจ๊ชื่ออะไรครับ
เอ่อชื่อเล็กจ้ะ
เจ๊เล็กนะครับ
เล็กจ้ะ
ผมป้อมนะครับ สารพัด Channel ยินดีที่ได้รู้จักครับ ขายดีๆเรื่อยๆเฮงๆมีลูกค้าเยอะๆหมดทุกวันนะครับผม ครับขอบคุณครับ ท่านผู้ชมครับ เจ๊เล็กใจดีมากครับปอกสับปะรดให้เราชิมด้วยนะครับ แล้วก็เงาะ ให้เราชิมด้วยนะครับท่านผู้ชมครับก็อร่อยนะครับกรอบ รสชาติเงาะโรงเรียน นะครับ เราไปชิมสับปะรด ร้านเจ๊เล็กกันนะครับ หวานมากครับท่านผู้ชม หวานจริงๆ คลิปต่อไปนะครับ เราจะพาท่านผู้ชมไปชมอะไรนะครับอย่าลืมนะครับก่อนจบคลิปวิดีโอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสารพัด Channel ได้ทำคลิปวิดีโอใหม่ๆออกมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ม้าวิ่งชนะลาแต่ลาไม่เคยแพ้ม้าเพราะว่าลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ